เมื่อธรรมชาติคือผู้ยิ่งใหญ่ ธรรมชาติคือผู้ยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง ร้อนก็ร้อนจัด ลมก็แรงจัด หนาวก็หนาวจัดครับ เป็นมาปีที่2แล้วครับพี่น้อง ถ้าธรรมชาติคือผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าวันไหนเราขาดแคลนอาหารมา เราจะอยู่จั่งใดครับพี่น้องเด้อ ถ้าวันไหนเราขาดแคลนอาหารขึ้นมา เราจะอยู่ยังไง เอามาช่วยกันครับ ช่วยกันปลูกครับ ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ อย่างน้อยละ อาหารคือปัจจัยสี่ครับพี่น้องเด้อ อาหารคือปัจจัยสี่ ถ้าเฮาบ่มีอาหารเฮาสิอยู่จั่งใดครับพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ พี่น้องอย่าสะล่าใจครับพี่น้อง ขนาดผมอยู่ภาคอีสานมาหลายปี จนอายุ51แล้ว ผมว่าธรรมชาติคือผู้ยิ่งใหญ่จริงๆครับพี่น้อง ปี2ปีมานี่ เห็นกับตาแล้วครับพี่น้องเด้อว่าประชาคมโลกเพิ่นเป็นหยังจังประชุมกันว่าภาวะโลกร้อนนี่แหละครับ เกิดแล้วครับพี่น้อง เกิดแล้ว ลมแรงครับ ลมแรงจัด หนาวจัด ฝนก็ตกหนักจัดครับ สามารถเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าเป็นจั่งซี้ครับ ภาวะขาดแคลนอาหารแน่นอนครับพี่น้อง ภาวะขาดแคลนอาหารจะมาเยือนเฮาแน่นอน พี่น้องอย่าเพิ่งประมาทครับ สำหรับคนมีที่มีทางครับพี่น้องเด้อ แนะนำครับ ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า อย่าสะล่าใจครับพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยตอนนี้ เริ่มปลูกให้ได้ครับ อย่างน้อยอาหารบ้านเราล่ะครับพี่น้อง เป็นผลหมากรากไม้ ปลูกให้ไว้ได้หลายได้ที่สุดดีครับพี่น้อง สำหรับคนมีที่มีทางอยู่แล้วปลูกไว้ครับ ไม่เสียหายครับ อย่างน้อยเรามีอาหารดำรงชีพแล้วครับ มีอาหารไว้ดำรงชีพ ถ้ามันเป็นการขาดแคลนอาหารอีหลี พี่น้องเคยคิดบ่เป็นหยังเวลาเราเดินตลาด สมมติว่าผลไม้ครับ ผลไม้บางอย่างทำไมมันถูก ทำไมบางอย่างมันแพงครับ พี่น้องก็คือคิดว่าพ่อค้าเขาขายแพงเด้อ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ คือมันเป็นกลไกของมันครับ อะไรที่มีน้อยมันย่อมแพงครับ อะไรที่มีมากมันย่อมถูก เหมือนช่วงประมาณ 20 ปีขึ้นหลังล่ะ สมัยตลาดไทยสี่มุมเมืองรุ่งๆครับ ผมเคยไปรับทุเรียนโลละ 15 บาท 16 บาทครับ 17 บาท เอามาขายโล 35 บาทตอนนั้น หรือว่าส้มสายน้ำผึ้งสมัยอำเภอฝางหลายๆครับ ต้นทุนแค่ 10 บาท 12 บาท ลูกใหญ่ๆครับ สมัยนั้นคนปลูกหลายเนาะ หรือว่าส้มรังสิต ส้มบางมดนั่นละ โลหนึ่งบ่กี่บาทครับ แต่สมัยนี้พี่น้องไปจับที่ล่ะครับ เพราะว่าคนปลูกน้อยลง หรือว่าพื้นดินที่ปลูกส้มได้มันหมดครับ คือทุเรียนนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่ามันน้อย หรือว่าคนกินเพิ่มขึ้นหรือว่าส่งออกได้ดี มันเลยบ่ได้ล้นตลาดสมัยก่อนครับพี่น้องเด้อทุเรียนเนี่ย ผมเคยไปเอาตลาดไทยมาขายนี่รถต้องจอดรอคิวครับรอคิวเป็นร้อยๆ200คันครับ บางคันเนี่ยต้องแตกอยู่ถึงรถสุกค่ารถ ต้องเอามาใส่เข่งขายโลละ10 บาท8 บาทครับพี่น้องยกเข่ง เข่งหนึ่งก็ประมาณ50กว่ากิโลครับ เข่งหนึ่งประมาณ300-400โอ้ยซื้อมากวนสมัยนั้นครับพี่น้อง แต่ว่าตกมายุคนี้ครับพี่น้องเด้อทุเรียนคิดว่าบ่มีอีกแล้วราคานั้น มีแต่จะแพงไปหนาเพราะว่า ถึงจะปลูกเยอะก็จริงครับพี่น้องเด้อถึงเราจะปลูกเยอะก็จริง แต่ผลผลิตมันได้น้อยหรือว่าผู้บริโภคมันเพิ่มขึ้นมันเยอะขึ้น พี่น้องล่ะครับหันมาครับหันมาใส่ใจ สวนผสมผสานครับพี่น้องแนะนำพี่น้องมื้อนี้ อยู่สวนผสมผสาน สวนผสมผสานสวนหลังบ้านนี่แหละครับ เป็นมะนอกมะนาวปลูกไว้ครับพี่น้องเด้อบ่ผิดหวังครับ มะนอกมะนาวปลูกไว้ อีกจังน้อยเนี่ย หนาสงกรานต์ลูก5 บาท8 บาทได้ครับ ถ้าเราไม่ปลูกไว้ เราก็ซื้อเขากินครับมีแค่นั้นแหละ หรือว่าจะเป็นอ้อยครับ อ้อยแดงสยามเพิ่นว่า <laughs> ปลูกเอาพันธุ์มันครับพี่น้องได้พันธุ์มันมาแล้วก็มาปลูกเอาพันธุ์ต่อ แต่มีทีก็จะขยายออกครับ อ้อยคั้นน้ำไม่ดีครับพี่น้องเด้อสำหรับอ้อยแดงสยาม คนชอบ กินสดๆก็ได้ครับยังอายุไม่เยอะครับพี่น้อง สำหรับอ้อยปลูกไว้สองก่อไว้แต่เอาแนวจะไปเอาพันธุ์ ไปตะขยายพันธุ์หรือว่ากล้วยหอมทองก็ ปลูกหลายหรอกครับหอมทองพันแขนทอง ครับพี่น้องว่า เป็นแนวใดสภาวะแบบนี้ครับ ลมแรงบ้านผมครับร้อยเอ็ดบ้านเกิดถิ่นกำเนิดเมืองร้อยเกิดนี่แหละอาจสามารถบ้านเกิด คนจังหวัดละเอียดนี่ผมบ่เคยเห็นลมแรงสิครับพี่น้อง ลมครับตึมต่ำตึมต่ำครับหนาวก็หนาวจัดครับกลางคืนครับพี่น้อง 4-5 รอบแล้วครับปีนี้เฮาสิอยู่จังไดในสภาวะแบบนี้ เราจะอยู่แบบไหน ถ้าเฮาขาดแคลนอาหารขึ้นมาเมื่อใดครับพี่น้องเด้อ พี่น้องเคยเห็นบ่ สมมติว่าเฮาหิวขึ้นมานี่เฮาสิกินหยังครับพี่น้องถ้าเฮาบ่ หาแหล่งอาหารไว้กินครับ สำหรับคนบ่ท่านมีภูมิรู้เรื่องการเกษตรครับคอยเรียนรู้ไปครับพี่น้องเด้อ อย่างผมเส้นผมไทยเมืองนี่แหละผมปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า ปลูกไม้ผลครับบ่ได้เน้นปลูกผักสวนครัวเด้อ ผักสวนครัวแค่ปลูกนานสองนานก็เหลือกินครับพี่น้องผักสวนครัวปลูกแค่นานสองนานก็เหลือกิน ผมจะปลูกไม้ผลเป็นหลักหรือว่า พวก เครื่องเทศทั่วไปเป็นหลักครับพี่น้อง หรือว่ากล้วยเป็นหลักเป็นกล้วยนำทางครับทำให้ร่ม เงาดี หรือว่าให้เฮา มีหลากหลายไว้ก่อนล่ะครับพี่น้องมีหลากหลายไว้ก่อน จังบ่ได้อึดแนวกิน จังบ่อึดแนวกิน สภาวะแบบนี้ครับพี่น้องเด้ออย่าประมาทครับอย่าประมาทแนะนำพี่น้องทุกท่านทุกคน EP นี้ครับพี่น้องเด้อลงการเกษตรอย่างเดียว พร้อมกับเสียงพิณต้องแนงต้องแนงฟังไปเรื่อยนะครับเสียงพิณบ่าววินพิณซิ่งแล้วเพิ่นว่า เอามากล่อมพี่น้องเล่าเรื่องการเกษตรสู่ฟังว่า ปลูกได้ทุกที่แหละครับพี่น้องเด้อขนาดประเทศอิสราเอล หรือว่าประเทศ ซาอุ ทะเลทรายเพิ่นยังหาพันน้ำขึ้นมาเฮ็ดได้ครับ บ้านเฮายังสิเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องเฮ็ดน้ำขึ้นมาทางท่อเด้อ น้ำที่อยู่ไกลเฮาก็เลียนมาทางท่อได้ อยู่ที่ว่าเราจะมีทุนทรัพย์มากแค่ไหน หรือว่าเฮาจัก เฮ็ด แบบจังซี่บ่ครับแบบสวนกล้วยผมนี่ก็บ่ได้ใช้น้ำหลายเท่าใดครับพี่น้อง จะได้ใช้น้ำแต่เฉพาะช่วงหน้าแล้งเท่านั้นครับ หน้าฝนหลังจากฝนตก เดือน6มาแล้วครับบ่เคยได้ลดครับพี่น้องจะได้ลดน้ำแต่ช่วงนี้แหละ ครับ ปลูกให้มันมีหลากหลายไว้ ถ้าเฮาอย่างหน่อยละครับ เราไม่อึด <laughs> ไม่อดในอาหารการกินครับพี่น้อง เหลือกินเราก็ไปขาย แต่ว่าส่วนมากผู้คนนี่เพิ่นยังคิดว่าท่านใดครับพี่น้องเด้อเพิ่นยังคิดว่าท่านใด หรือว่าเป็นเกษตรสมัยเก่าครับเกษตรสมัยเก่าพ่อแม่พี่น้องก็จะว่า พันธุ์เก่าๆเดิมๆครับเพิ่นยังบ่ทัน รู้จักว่าแม้แต่พันธุ์ข้าวพันธุ์ กล้วยพันธุ์บักซีดาทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับพันธุ์ ไม้ที่เฮามาปลูกนี่มันบ่แม่นพันธุ์สมัยเก่าครับพี่น้องเด้อเป็นพันธุ์ที่เขาเฮ็ดขึ้นมาใหม่ และเฮานำมาปลูกเราก็ต้องศึกษาด้วยว่ามัน สมควรปลูกพื้นที่แบบใด หรือว่าปลูกแล้วมันได้ผลผลิตบ่มันได้ผลจริงบ่ สำหรับผมนี่ทดสอบแล้วครับทดสอบแล้ว ผมคิดว่าผ่านล่ะครับจากที่ตรงนี้เป็นที่รกร้าง ว่างเปล่า สามารถพลิกผันให้มันเป็น พืชพันธุ์ธัญญาหารให้ได้กินครับพี่น้อง แม้แต่ต้นสลัมครับพี่น้อง ก็สลัมเพาะเนื้อเยื่อเด้อครับซื้อเพิ่นมา2ต้น ซ้ำโปรตีนนี่ละ สูงซ้ำฝ่ามือนี่ละ เอามาปลูกมันก็ยังได้กินครับพี่น้องไม่แม้แต่อินทผลัมครับพี่น้องสมัยก่อนเราบ่เคยได้เห็นหรอกครับสมัยผมเป็นเด็กน้อย อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อมันมาได้ไงกันวะ นี่แหละครับเฮาคัดสรรหาครับพี่น้องเด้อ เฮาอยากได้ในมาปลูกในพื้นที่เฮาหรือว่าจะเป็น กล้วยเป็นข่าเป็นตะไคร้ปลูกได้หมดแหละครับพี่น้อง อยู่ที่เราจะหาสรรหาครับเพราะแม่นว่า เห็นมันปลูกหยังกับปลูกน้ำครับเราต้องรู้ว่าดินเราด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับดินบ้านเรา ชอบ พืชชนิดไหน ครับ แตะกอนจะเป็นบักพร้าวครับพี่น้องเด้อบักพร้าวก็สิมีแต่บักพร้าวพันธุ์เดิมๆบ้านเฮาเนาะ ทุกมื้อนี้ครับเฮาหาสามารถพันธุ์ได้เพราะว่าการขนส่งมันถึงกันครับ นี่คือพร้าวน้ำหอมครับทางนครปฐมนครชัยศรีพุ่นละ น้ำหอมหน่วยน้อยๆหอมๆล่ะครับพี่น้อง คิดว่าอีกบ่เกิน 4-5 ปี ออกลูกออกผลครับพี่น้องสำหรับมะพร้าวน้ำหอม เป็นยังเพิ่งปลูกแล้ว <laughs> เพิ่งได้พันธุ์มาครับพี่น้อง หรือจะเป็นพวกมะม่วงเนี่ยมะม่วง3ฤดูเนี่ย แต่งกิ่งไว้อยู่เลยครับ ซื้อตลาดมาปลูกเดี๋ยวโค่นต้นเขาก็จะบ่โดนหรอกครับพี่น้อง แต่ว่าแต่งกิ่งอยู่เลยเนี่ยก็อาจจะ ตายครับเพราะว่า มันเก่าแก่ไปแล้วมันจะบ่คือ ที่เหมาะเพาะเมล็ดครับ หรือว่าจะเป็นลำไยครับเราก็ปลูกได้ครับสำหรับพื้นที่อีสานเด้อบ้านผมครับพื้นดินอีสานบ้านผมเนี่ยลำไยปลูกได้ ลำไยปลูกได้ได้กินได้ผลปลูกหลายดีบ่ มีพื้นที่ก็ปลูกหลายๆได้ครับพี่น้อง สำหรับนี่ผ่านมาแล้ว2 ปีครับ2 ปีผ่าน ลำไยต้นนี้ต้นนั้นก็2 ปีผ่าน ก็คิดว่าได้กินอยู่ครับ ถ้าเราดูแล หรือจะเป็นขนุนยังสิครับพี่น้องขนุนแดงอย่างละ มันว่าเม็ดแดงๆล่ะครับลองมาปลูกมึงซื้อมาปลูกกันล่ะครับ ซื้อพันธุ์มาว่ามันต้นนี่150ก็200ล่ะ <laughs> คิดว่าอีกว่าเกิน2 ปีครับเห็นลูกเห็นหน่วย ถ้าอีกจัก5 ปี 10 ปีข้างหน้าครับพี่น้องคือเอาเด้อ เฮาลงทุนแบบนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบใดครับพี่น้องถ้าเราลงทุนแบบนี้แล้วตรงนี้มันจะเป็นแบบไหน เอาลงทุนแล้วบ่เสียหาย สำหรับ ลงทุนกับพืชไม้การเกษตรทุกอย่างครับพี่น้องบ่เสียหาย มันจะลำบากในแต่ช่วงหน้าแล้งครับพี่น้องเด้อจากนี้ไปละจากมกรากุมภา มีนาอาจจะมีฝนมาแน่ครับผู้เฒ่าเอิ้นว่าฝนเดือนสี่เฮาก็ทุเลาไป หรือว่าช่วงสงกรานต์ เมษาพฤษภาเนี่ยจะหนักแน่ครับ จะร้อนจัดหน่อย เราก็พยายามดูแลรดน้ำบ่อยๆ แล้วเราก็จะรอดครับ รอดจากฤดูแล้งได้ หลังจากนั้นฝนมาครับ งามครับ มีหน้าที่ตัดแต่งกิ่งอย่างเดียว อย่างเช่นมะม่วงครับ เขียวเสวยนี่ครับ พี่น้องเด้อกำลังออกดอกครับ ปีที่แล้วบ่ออกดอกเลยครับ ผักขี้เหล็ก บ่ได้เกิดธรรมชาติครับ ปลูก จักผู้ใดบุปลูกไว้ <laughs> ผักติ้วครับ ซื้อมาปลูกทั้งนั้นครับพี่น้อง ผักตูม เป็นหยังจะคือปลูกแบบนี้ครับ เพราะว่าชอบกินลาบงัว ลาบหมูครับ ชอบไปเก็บไปกินครับ ครับ สวัสดีครับ EP นี้ครับ เป็น EP ที่ 52 แล้วบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าสวนผสมผสานสวนหลังบ้านครับพี่น้อง ฝากพี่น้องให้คิดเด้อ สภาวะลมแรงแบบนี้ ลมก็แรงจัด หนาวก็หนาวจัด ร้อนก็ร้อนจัด ฝนก็ตกจัด ตกที่ไหนท่วมหม่องหั้นครับพี่น้อง ฝากไว้ครับ อาหารคือปัจจัยสี่ครับ ถ้าเฮาบ่มีอาหาร เฮาจะดำรงชีพอยู่ได้จั่งใดครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับ